สวัสดีค่ะทุกคนป้าเพ็ญนะคะณปภากร ชาแนล วันนี้จะมารื้อกระถางต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ จะมารื้อดูว่าทำไมเขาไม่โตสักทีเนี่ยอย่างต้นนี้นะคะ เนี่ยป้าเพ็ญก็ได้มา เป็นเดือนแล้วค่ะ หัวเขาใหญ่ค่ะ หัวเขาใหญ่อะไรเขาใหญ่แต่ต้นเขาอะ โตมาก็โตได้แค่นี้ ไม่โตไปไหนสักทีแล้วก็ รากก็เดินน้อยเนาะเนี่ย เห็นไหมคะป้าเพ็ญรื้อออกมาแล้วค่ะต้นนี้ รากก็เดินน้อยในชิ้นตาเขาเบ้อเร่อเลยนะคะ หัวเขาใหญ่มากเขาลงหัวอย่างเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะป้าเพ็ญไม่ล้างนะคะ เพราะว่าจะให้เขาอยู่กับดินเก่า ไม่อยากให้เขา ช็อกตกใจเนาะเวลาปลูกใหม่นะคะ จนเขาแตกหน่อแล้วค่ะ มีต้นนี้มามีต้นนี้มาสองต้น เราก็ว่าทำไมเขาไม่ไปไหนมาไหนไม่โตสักทีเนี่ยค่ะเพื่อนๆรากเขา เนี่ยแดงๆเนี่ยค่ะเขาจะเน่าเนาะเนี่ย เนี่ยค่ะ รากเขาจะเน่ารากเขามีปัญหานะคะ ในรากตรงนี้เน่าเลยเนี่ยว่าเป็นดึงออกแล้วเนี่ย อันเนี้ยเด็ดทิ้งเลยค่ะ เขาไม่โตไม่สูงไม่ไปไหนสักทีนะคะ แล้วก็ไม่แทงหลอดไม่กัดสีแต่ใบเขาใหญ่ขึ้นหลอดเขาก็แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วหัวเขาก็ใหญ่อ้าวใหญ่เอาเห็นดูสิคะเพื่อนๆ นี่ถ้าผ่าได้หลายต้นเลยนะคะนี่ นี่หัวใหญ่ค่ะ อันนี้ป้าเพ็ญก็เลยรื้อดูซะเลยวันนี้ว่าเขามีปัญหาอะไรไหมในรากเล็กๆเขาเน่าหมดเลยเนี่ย นะคะ เดี๋ยวป้าเพ็ญจะปลูกใหม่ค่ะ ลงกระถางใหม่เพราะว่าดินเก่าดินเขามันเปื่อยมันยุ่ยมันมีแต่ดิน นะคะแล้วหัวก็อยู่บนดินเลย นะคะ ดินเขามันเปื่อยมันยุ่ย มันก็ไม่ได้เน่าได้อะไรนะคะ นี่ของขวัญค่ะ ตัวนี้ชื่อของขวัญนะคะเขาจะกัดสีเป็นกระดูกสีขาวคล้ายๆกับรอยล้นฟ้าไทยอะค่ะนะคะ อันนี้เอาไว้ พระยาเสวก เลี้ยงยากเลี้ยงเย็นเลี้ยงไม่ไปไหนมาไหน แล้วเขาไม่ชอบอยู่กับใครเขาเป็นบอนรักสันโดษนะคะเพื่อนๆ ให้ระวังไว้ในหมู่บอนแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาแต่ที่นี้ เนี่ยค่ะเป็นปีรากมีอยู่แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ อบก็ดีอยู่พอเอาออกจากถุงอบก็เป็นเงี้ย เนี่ย รากมีแค่นี้หัวใหญ่ค่ะ ที่แรกๆเลยเล็กนิดเดียว ลงหัวอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ ลงหัวลงหัวแล้วไม่โตไปไหนนี่ยุบลงยุบลงนะคะ ทีแรกเลยใบเยอะแยะเลย ดูค่ะ แทบจะไม่มีรากเลย เขาไม่โต ส่วนอันนี้ที่เห็นว่าคลิปที่แล้ว เขาไม่โตสักทีใบไม่ใหญ่นะคะ วันนี้ป้าเพ็ญจะมารื้อดู ว่าเขาเป็นยังไง ดูค่ะดูก่อนนะคะ ป้าเพ็ญจะไม่ล้างนะคะนี่ เห็นจุดสีน้ำตาลน้ำตาลไหมคะเพื่อนๆนะคะ จุดสีน้ำตาลปลายรากนี่คือรากเขาจะเน่านะคะ ดินเขาเยอะมากนี่รากเขาจะเน่านั่นเป็นจุดสีน้ำตาลปลายราก เด็ดออกเลยค่ะอย่าไปเสียดาย เอาไว้เขาก็จะพาให้คนตัวต้นอื่นตายไออันพาให้บอนเราไม่โตเปล่าๆนะคะ นะคะหาดูจุดสีน้ำตาลสีน้ำตาล บางอันก็รากเขาหัก เป็นท่อนมั่งอะไรมั่งนะคะนั่นแหละค่ะคือรากเขาเสีย นะคะเพื่อนๆนี่เอาออก นะคะ จริงๆเขาควรจะได้รากเยอะแล้วก็โตไปกว่านี้แล้วค่ะเพื่อนๆดูสิคะเนี่ย ได้แค่เนี้ย สามสองสามเดือนแล้วนี่โอ้ นี่เลยค่ะเพื่อนๆป้าเพนผสมดินแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนดินกันเนาะ นี่นะคะดินเขานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะดิน ดินนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูขี้แพะแล้วมีดินนิดหน่อยนะคะแต่เราจะเน้นใบก้ามปูเยอะนิดนึงแต่นี่เขาป่นละเอียดแล้วค่ะเขาบดหมักเอาไว้เขาก็เลย ย่อย มองเหมือนดินเยอะนะคะแต่จริงๆมีดินไม่เยอะ มีใบก้ามปูที่ขาวๆนี่ป้าเพนเอาเพอร์ไลท์มาผสมป้าเพนซื้อเพอร์ไลท์มาว่าจะปลูกผักในตะกร้าเนาะ ก็เลยลองเอาเพอร์ไลท์มาผสมให้ดินเขาโปร่งๆแล้วก็ ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะเม็ดสีเหลืองๆนะคะเพื่อนๆ ลงไปนิดหน่อยนะคะ ช่วยใส่เยอะไม่ได้ไม่กล้าใส่เยอะ กลัวน้องตายไหนจะขี้แพ้อีกอะไรอีกเนาะเดี๋ยวเขาจะเค็มเกินนะคะแต่ปุ๋ยละลายช้าเขาอยู่ได้นานค่ะสามเดือนเดี๋ยวเราจะปลูกเลยค่ะ อันนี้ป้าเพนจะปลูกอันนี้นะคะพญาเสวกเปลี่ยนกระถางค่ะจากที่กระถางใหญ่เกิน นะคะใบเบยนี่เด็ดทิ้งให้หมดเลยค่ะที่มันเหี่ยวเหี่ยวเห่อเห่อเนี่ย เขามีหัวอยู่แล้วนะคะเนี่ยเขาแต่งมีเขี้ยวของเขาอยู่แล้ว เนาะ เขาก็ไม่ตายสักทีขึ้นขึ้นลงลงอยู่เงี้ยค่ะพญาเสวก ปิดหน้าดินนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆหน้านี้ อากาศแห้งค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรารดน้ำแล้วก็ใส่ถุงอบค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือนี่เลยค่ะของขวัญ ของขวัญนี่กระถางใหญ่ไปเลยค่ะ แถบรากเขานิดนึง อย่ากดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะไปทับรากเขา แล้วเขาจะไม่โต ให้เขาหลวมๆนิดหน่อยนะคะ เรียบร้อยค่ะของขวัญ ปรับป้ายนิดนึงค่ะเดี๋ยวลืม ของขวัญเขาสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเขาจะเป็นกระดูกสีขาวคล้ายๆกับรวยล้นฟ้าเราอะค่ะป้าเพนไม่กล้าเห็นหน้าว่าป้าเพนยังไม่ได้ล้างหน้าเลย <laughs> ตื่นมาก็มาปลูกต้นไม้เลยเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปหาเก็บใบก้ามปูค่ะเพื่อนๆ เก็บใบก้ามปูมาหมัก เอาไว้ใส่ให้เขา เราต้องหาไม้ค้ำค่ะช่วงต้นเขาสูง นี่ไว้ที่เดิมก่อนนี่เดี๋ยวค่อยรดน้ำ นี่ เดี๋ยวเรารดน้ำนะคะแล้วก็ไปใส่ถุงอบ โอเคค่ะเพื่อนๆแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเปลี่ยน ดินให้บอนสีหรือบอนดูค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่ามันไม่โตหลายเดือนแล้วมันยังอยู่ โตกว่าเดิมนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยรื้อเลยค่ะเพื่อนๆเขาจะมีปัญหาเรื่องรากนะคะเรื่องดิน เราเปลี่ยนให้เขาใหม่เลยค่ะเสียเวลานิดหน่อยนะคะเพื่อนๆดีกว่าเขาตายเนาะอุตส่าห์ซื้อมาก็หลายบาทอยู่ได้ล่ะ นะคะอยู่กับต้นไม้ก็เพลินดี โอเคค่ะแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ